Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for 2 days, I'm sorry I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart.
ครับ ตั๋นนิสสันนะครับนิสสันป้ายแดงโปรแรงสุด by ตั๋นนะครับวันนี้เรามาส่งลูกค้าที่กบินทร์บุรีนะครับซึ่งลูกค้าท่านนี้ของพี่ชื่อพี่โกศินทร์ซึ่งเป็นลูกค้าแนะนำนะครับซึ่งปีที่แล้วมาส่งนิสสันโนตไว้เดี๋ยวเรามาเจอทั้งลูกค้าและคนแนะนำดีกว่าสวัสดีครับพี่โกศินทร์สวัสดีครับอันนี้
ครับสวัสดีครับ
น้อง
อภัสสรค่ะ
อาภาสอนแนะนำนี่คือลูกค้าที่ใช้นิสสันโนตนะนี่คือนิสสันโนตของที่เรามาส่งเมื่อปีที่แล้วนะครับนิสสันโนต นี่ครับอันนี้คือ ลูกค้าใช้กี่โลแล้วนะ
30,000แล้วค่ะ
1 ปี 30,000 โลใช้ดีไหม
2 ปีค่ะ
อ๋อ2 ปี 30,000 โลใช้ดีไหม
ใช้ดีมากเลยค่ะเที่ยว
ก็เลยแนะนำมาต่อ
ค่ะเลยแนะนำต่อ
อ๋อ โอเคอันนี้พี่โกศินทร์อยากได้รถมาใช้ก็เลยน้องก็เลยแนะนำมาเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คือมาที่เพจของตั๋นนะครับก็คือลูกค้าที่อยู่โซนนี้เราก็บริการนะครับเป็นไงพี่โกศินทร์รวดเร็วทันใจไหม
รวดเร็วครับ
รวดเร็วทันใจเนาะรถสวยไหม
ทันใจมาก สวยครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจมาก
ชุดแต่ง sporty พร้อมแม็กปัดเงาเนาะถ้ามีลูกค้าก็แนะนำเข้ามาเพจนิสสันป้ายแดงโปรแรง
ครับผม
by ตั๋นได้นะครับผมยินดีให้บริการตั๋นนิสสันทวีทรัพย์ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับนี้เราบริการส่งรถทั่วประเทศมีเจ้าที่ไฟแนนซ์บริการถึงที่บ้านรวดเร็วทันใจนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปลงให้เดี๋ยวมี